ขนส่งสาธารณะบ้านเราไม่ค่อยสาธารณะเท่าไหร่เลยนะครับ จะไปทำงานทีรู้สึกเหมือนกำลังลงแข่งรายการอะไรสักอย่างอยู่ต้องต่อมอไซค์ต่อรถเมล์ต่อรถไฟฟ้ารวมกันหมดวันละเกือบสองร้อยบาทบางคนบอกเอ้าก็ไม่ต้องขึ้นรถแพงๆสินั่งสองแถวหรือรถเมล์ก็ได้แต่ลองคิดดูว่าถ้าบ้านอยู่แบริ่งแล้วต้องไปทำงานที่ลาดพร้าวถ้าแบบนั้นจะถึงกี่โมง
ต้องต่ออีกกี่ต่อ
นี่เป็นระบบที่ผู้โดยสารต้องอดทนเพื่อไปถึงที่ทำงานไม่ใช่ระบบที่อำนวยความสะดวกให้ผู้คนสำหรับคนที่มีรายได้น้อยค่าเดินทางแต่ละวันคือภาระหนักส่วนคนที่มีกำลังขึ้นมาหน่อยก็ซื้อรถส่วนตัวสุดท้ายรถก็ติดมลพิษก็เพิ่มขึ้นคนก็ยิ่งไม่อยากจะใช้ระบบขนส่งสาธารณะกันเข้าไปใหญ่
ผมมีแค่นี้ครับพี่
นี่แหละวงจรขนส่งไทยงูกินหางของจริง ปัญหานี้มันสะท้อนว่าขนส่งสาธารณะบ้านเรายังไม่ถูกมองว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนไทยแต่เป็นภาระที่ต้องแบกรับทุกวัน แล้วทุกคนตอนนี้เดินทางวันละกี่บาทอยากให้ระบบขนส่งไทยเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนมาพูดคุยกันหน่อยสุดท้ายนี้มันมีแนวคิดที่น่าสนใจที่แค่ใช้บัตรใบเดียวก็ใช้ได้ทุกระบบที่หลายประเทศได้ใช้กันแล้วแต่บ้านเรายังไม่เกิดสักทีนั่นคือตั๋วร่วมไว้คลิปหน้าเรามาพูดคุยกันครับ